กลับมาแล้วจ้า วันนี้เราจะไปทัวร์สนามลิเวอร์พูลกัน ไปเลย มาถึงลิเวอร์พูลแล้ว ขออนุญาตไปเติมพลังกันก่อนนะคะ ไม่ค่อยได้มาลิเวอร์พูลวันที่ไม่มีบอลเตะเลยอะ พอมาวันนี้ใส่เสื้อแดงอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ส่วนวันนี้ร้านที่เราจะไปกินคือร้าน Spice ไทยค่ะ เป็นร้านอาหารไทยในลิเวอร์พูลรสชาติดีเลยทีเดียว ไปถึงก่อนเที่ยงนิดนึงไปเปิดร้านเขาพอดีเลย คนที่ดูคลิปไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเรากินอาหารเอเชียบ่อยมาก เพราะว่าตอนอยู่ที่หอไม่มีให้กินเลยค่ะ เป็นโมเมนต์แบบคิดถึงอาหารไทยมากๆ ส่วนเมนูที่สั่งวันนี้คือกะเพราหมูกรอบ ส่วนของคนคนนั้นเขาเป็นข้าวหน้าเนื้อค่ะ กะเพราหมูกรอบเนี่ยหายากนะที่เนี่ย คือแบบหากินอร่อยอร่อยยากมาก กินเสร็จก็ออกเดินทางไปแอนฟิลด์กันเลยค่ะ วันนี้เราขึ้นบัสเบอร์ สิบเจ็ด นะคะ เรามาขึ้นตรงสถานีที่อยู่ใกล้ๆกับ Liverpool Lime Street จะอยู่ station ที่ หก ค่ะ สำหรับวันที่ไม่มีบอลเนี่ยเราก็จะต้องนั่งบัสแบบนี้หรือใครอยากเดินก็ได้นะคะ ถ้าขึ้นบัสแนะนำให้ซื้อแบบ Day Rider Ticket เลยนะคะ สี่ปอนด์กว่าๆ ตอนนี้เราก็อยู่ถนนหน้าแอนฟิลด์กันแล้วค่ะ มาถึงแอนฟิลด์กันแล้ว รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่เลือกวันนี้ เพราะวันนี้อากาศดีมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ฝนตกทั้งอาทิตย์เลย แต่เอาจริงๆวันนี้คนเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ เพราะคิดว่าตอนปิดฤดูกาลเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยมากัน ปรากฏว่าคนเยอะมาก มาชม Wall of Champions กันอีกทีนึงค่ะ วันนี้จะพามาชมช็อปในสนามกันบ้างนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พาไปแต่ช็อปในเมืองเนาะ ก็เริ่มเข้าไปเลยจ้า ช็อปนี้จะมีสองชั้นนะคะ มีชั้นล่างกับชั้นลอย ก็มีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ส่วนตัวเราคิดว่าสาขาเนี้ยใหญ่สุดนะ แต่บางคนก็เถียงอยู่ว่าบอกว่าในเมืองใหญ่กว่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แอบไปเห็นมีเสื้อลิเวอร์พูลปักธงชาติไทยด้วย น่าจะสำหรับแฟนบอลไทยเลยค่ะ แต่ตัวหนึ่งต้องเกือบพันห้าเลยมั้ง แพงอยู่สู้ไม่ไหวค่ะ ของเด็กเล็กเด็กอ่อนเขามีหมดเลย ถัดมาเราไปดูในโซนของชั้นสองกันบ้างจ้า ฝั่งซ้ายมือนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาสกรีนเสื้อกันนะคะ เสื้อที่ซื้อมาจากช็อปด้านล่างเนี่ย ก็เอามาสกรีนข้างบนได้เลย แต่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะคะ แล้วก็จะมีจำลองเหมือนห้องแต่งตัวเล็กๆนะคะ อยู่ตรงนี้ มีเสื้อพร้อมลายเซ็นของนักเตะต่างๆด้วยนะคะ จริงๆของที่โชว์พวกนี้เขาขายนะ แต่ว่าราคาเนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ มีเสื้อพร้อมลายเซ็นพี่เจิดด้วยนะ แล้วก็จะเป็นรูปที่ระลึกของแชมป์ปีที่ผ่านมานะคะ ทั้งแชมป์ เอฟ เอ ครับ แชมป์คาราบาวครับ ต่างๆเลย แล้วก็จะมีเสื้อที่รวมลายเซ็นนักเตะทุกคนเลยด้วย พอถึงเวลาเราก็เข้ามาชม stadium tour กันค่ะ อย่างที่เห็นนะวันนี้คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว หลังจากยื่น e-ticket ให้เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วเราก็จะได้แท็กมาแบบนี้ พร้อมกับใบเสร็จนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะแจกเครื่องนะคะ แล้วก็ให้เข้าไปข้างในเลย เครื่องก็จะคอยบรรยายเรื่องราวต่างๆนะคะ ให้เราฟังขณะเดินทัวร์ค่ะ รู้สึกว่าเครื่องนี้จะมีเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็น่าจะขอเขาได้ค่ะ หลังจากฟังเจ้าหน้าที่แนะนำแล้วนะคะ เราก็ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ เราก็จะเปิดฟังเครื่องนี้นะคะ ตลอดทางเลย แล้วก็เขาให้ขึ้นไปถึงชั้นหกค่ะ ขึ้นวนไปเรื่อยๆเลย มาถึงในโซนแรกนะคะ เป็นเกี่ยวกับ manager ของทีมค่ะ แต่ละคนเขาก็จะมีเสียงบรรยายให้ฟังว่ามีใครบ้าง ประวัติเป็นยังไงบ้างนะคะถัดจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดให้เดินเข้าไปในส่วนของสเตเดียมในสนามเลยค่ะ ใครที่มาครั้งแรกนะ จะตื่นตาตื่นใจมาก ตอนที่เรามารอบแรกนี่โอ้โห ขนลุกหลังจากดูข้างในสนามนะคะ เขาก็จะให้เราเดินลงมาข้างล่าง อันนี้เป็นส่วนที่กำลังสร้างใหม่นะคะ ฝั่ง Anfield Road Stand เดินตามทางไปเรื่อยๆเลยค่ะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำตลอดทางเลยส่วนในโซนตรงนี้จะเป็นตรงโถง อย่างเวลาที่เรามาดูแมตช์เนี่ย เราก็จะมายืนรอกันตรงนี้นะคะ เป็นโซนที่ขายพวกอาหารและเครื่องดื่ม ถ้าดูในคลิปที่มาดูบอลก็จะเห็นอยู่เป็นประจำค่ะส่วนด้านหน้าเขามีให้ถ่ายรูปกับถ้วยนะคะ แต่ว่าต้องจ่ายตังค์เพิ่มค่ะ ส่วนในโซนถัดไปคาดว่าน่าจะเป็นโซนของ Lounge Hospitality นะคะ น่าจะเป็นโซนของ Carlsberg เข้าสู่ในโซนของ boardroom ค่ะ นี่เจ้าหน้าที่เขาก็เรียกแล้วเขาก็บอกว่าเขายินดีแนะนำให้นะ แล้วเขาก็ชี้บอกว่าอันเนี้ยค่ะเป็นห้องที่เยอร์เก้นคล็อปทำงานอยู่เป็นประจำเลย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนที่เขาให้สัมภาษณ์กันประจำนะคะ ก็จะมีเป็น background เป็นบอร์ดแบบนี้นะคะ ส่วนห้องนี้ นูนเยสเพิ่งมาเซ็นสัญญาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
How are you feeling about the match today?
Oh, it, it was good. Uh, the team played well.
มาถึงห้องแต่งตัวในของฝั่งทีมเยือนค่ะ มาถึงในฝั่งของเราบ้าง ห้องนี้นะ คนแน่นเชียว คนมาแล้วก็ไม่ยอมออกกันสักที พยายามแทรกตัวเข้าไปแล้วค่ะ ได้แค่นี้จริงๆ เอาเป็นรูปมาฝากแล้วกันเนาะ ส่วนนี่เลยค่ะ ทางเดินไฮไลท์ของสนามแอนฟิลด์ คนเยอะมากคนต่อคิวยาวเหยียดเลย ส่วนเราไม่ต้องแตะป้ายหรอกเนาะ เพราะแตะไม่ถึง เดินเข้าสนามกันเลยจ้า ฟีลเหมือนนักเตะเดินลงสนามเลย จะบอกว่านี่หญ้าเขาเพิ่งทำใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เพราะว่าตาม schedule แล้วเนี่ยเขาทำเสร็จวันที่ แปด กรกฎาคม แต่ว่าเราไปวันที่ เก้า เลยค่ะ หญ้าเขียวชอุ่มสวยมาก มาถึงตรงนี้ก็มุมมหาชนเหมือนกันจ้ะ เก้าอี้เจอร์เก้นคล็อป ส่วนอันนี้แอบถ่ายที่นั่งมาว่า Pre-season Match ถัดไปนะคะ เราจะมานั่งตรงนี้ติดขอบสนามเลย ส่วนฝั่งนั้นจะเป็นสแตนเดอะคอปจ้า เสร็จจาก stadium tour เราก็ออกไป เดี๋ยวเราจะไป museum กันต่อจ้ะ แต่ว่าออกไม่ได้ ติด ประตูพัง ส่วนถัดไปนี่เลย Museum and Boot Room ค่ะ ขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าไม่สามารถอธิบาย history หรือประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลให้ฟังได้นะคะ เพราะว่าไม่รู้เลย ส่วนตัวแล้วเราเพิ่งมาดูลิเวอร์พูลได้ประมาณเกือบเกือบสิบปีค่ะ แต่มาเชียร์จริงจังก็เนี่ยแหละตอนมาที่อังกฤษนี่แหละค่ะ แต่คุณชายแจมเขาดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เราก็เลยโดนกรอกหูแล้วก็หลงเชียร์ตามเขาไปค่ะ มาถึงแล้ว museum ให้ดูบรรยากาศเอานะ ขออนุญาตไม่อธิบายอะไรแล้วกันค่ะ กลัวผิด ตัว museum ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ แล้วเจอกัน Pre-season แมตช์สุดท้ายของปีนี้ค่ะ บ๊ายบาย